กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องดำเด้อพี่น้องจ้า น้องหนัดไปตากล้องหาเด้อจ้าพี่น้อง เมื่อนี้ก็ได้มาสอน ละหวกเนาะพี่น้องเนาะ นำมาสอนละหวกกัน มาหลายคนเลย สบายดีป้าลุงไว้น้องนิ่มน้องอึ่งแล้ว
ไปที่ไปลูก
เออน้องอึ่งได้สะ ไปดีป้าลุงไว้ไว้งามๆไว้ไว้ เอาไปเลย <laughs> มาหลายคนพี่น้องแล้วก็น้องขอน้ำเนาะ เป็นผู้เก็บอยู่เทิงอันนี้
เออเลย
<laughs>
ซื้อของอยู่เนาะ
ถือของมายังเลย
นะวันนั้นสิมง
เขาสอนแล้วอยู่น้องเทิงพี่น้อง
ตัวสิมงมหอย
ป้าสอนอยู่น้องเทิงเขาได้ปักลายเต๋อพี่น้องเลย ตัวน้อยมันก็มีแต่ลวกน้ำห่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีละหวกกบน้ำเนาะพี่น้องป้าละหวกกบหรือว่าลูกออดเนาะ ได้ปักลายนึงพี่น้องเลย
พักขะแยง พักแยงหลายเลย
ผักกระเยงน้อยก็หลายหลาย นะพี่น้องมีแต่เบี้ยใหญ่ๆบ่ได้น้อยจักดี
อ๋อเบี้ยโหหน้าชาวผ้า
อันนี้แหงจุพูดแหงใหญ่บ่
ไอ้ยังน้อยเลยเนี่ย
โอ้ พี่เด้อมาขึ้นพี่เด้อ
จอดรถมา
ถอดลงมาพี่ น้องในแต่เก่าเคยดูดพี่น้องเอ้ยเคยดูดให้มันบกแล้วก็ฝนตกใหม่พี่น้องน้ำบักลายนะ น้ำบักลายเลยจ้ะ อยู่ทางบ้านนาบ่อนะเขาจะเอากะไปเลยนะ
ไอ้ว่า
เขาจะเอาไปแล้วยังแต่บ้านเฮานี่แหละ บ้านเฮายังบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ย
ว่าเราได้กะ
บ่พาเอาจากกันได้แล้วพี่น้องบ่อยากดำแต่ว่าปี ดำแต่ว่าปีแลขี้ลายพี่น้องหญ้าขึ้น ดำมันกลางๆเนี่ยเลยงามงาม ดำแต่ว่าปีเลยหญ้าขึ้นแบบเรืองเบิดขี้ลายพี่น้องเอ้ย ถ้าพอปีนี้สิแบบ ดำสาๆเนี่ย เป็นจังไดเนาะมานอยู่บ่เนาะ
เขาเลี้ยงบ้านแล้วเด้อ
แม่นนะมุงเขาจะเลี้ยงบ้านแล้วแหละ <laughs> ถารุ่นพี่น้องว่าน้องนี่สิได้บ่ หัวควรกันอีก
เอาได้คือสอนน้องเทิงบ้านนี่
นี่นะน้องเกิง
<laughs> แนวใดแนวใด แนวไหนพี่น้อง พี่น้องป้องปลาย
ซิวมันมาไปใช่
สบายดีป่ะลุงเนาะ
ซิวมันมาไปใช่
ตอนนี้เขาก็มาสอนอยู่น้องเนาะ
โอ้ได้แต่ปลาซิว
เจอกุ้งอีกแล้ว มันบ่ได้เนาะ
บ่ได้ก็ไปน้องใหม่ปะ บ่เอากระสังปลาซิวนะปีนถิ่มปีนลงน้องเด้อ
ปีลงน้องย่าง
จ้า
เอาแล้ว
เอาแล้วเด็ก
เด็กลง
เอาแล้วอันนั้น ลิ้นน้ำเรียบร้อย ขึ้นมาขึ้นมา ได้อ้าวและสองคน <laughs>
ได้เฮาถือน้ำกันกัน
ไป เปลี่ยนน้องใหม่จ้ะพี่น้อง น้องนี่ได้แต่ ปลาซิวน้อย
น้องได้แต่น้องอื่นน้องนิ่มเลย
<laughs> มาเด้อมาเด้อ อุ้ยสองคน ได้ที่
ได้แต่น้องอื่นน้องนิ่มเลยนะ
เออ น้องเทิงนะแม่ว่าน้ำบ่ลายเนาะสะเพิ่นกับบ่ลิ้นเนาะ มาน้องลุ่มน้ำมากลายบัดนี้ห่วยอดบ่ได้
มันก็เป็นอ้าว
พากันลุยเจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้มาแต่ดนเลยพี่น้อง อันนี้นะเป็นหน้าแม่เฒ่าตานายเนาะเป็นหน้าของแม่ของแม่ใหญ่จื้น ที่มานำกันหยั่วๆแต่ก็มีแต่ พี่น้อง เฮาเป็นเอื้อยหมู่ พอแม่ใหญ่จื้นเป็นลูกคนโต เป็นจังไดบัดนี้น้องกล
น้องใหม่เนาะปะลุง
ลงน้องใหม่ <laughs> อย่าลงนะอย่าลงหยุดหยุดหยุด บ่ลงบ่ลง นานกินน้ำแน่ๆเลย สองคนนี่
น้ำได้
บ่แม่นกินน้ำจนอิ่มบ่นี่ฮะ ว้าย สมัครขักแค้น
ท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง แมงแดงก็เอาเด้อคันได้นะ
ไหนไหน
โอ้บ่ถึกน้องนี่ ไปขึ้นน้องเทิง
ปะลุง น้องเทิงแม่แม่ที น้องแม่
ไปขึ้นน้องเทิงไปผู้ถือเฮาก็มีพี่น้องผู้สอนเฮาก็มี ผู้มาลิ้นน้ำก็มีมีครบเลยมื้อนี่นะ โธ่ลุยน้องใหญ่เลยจ้าพี่น้อง วู้ระวังท่วมหัวเด้อ <laughs> ท่วมหัวเด้อจ้า อู้พี่น้อง สุดยอดเลย พูดน้องดำหอดพูดเลย ธรรมศาสตร์ บ้านนอกบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ กล้องสั่นแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กล้องแจ้งค่ะกล้องน้องดำ <laughs> น้องดำสิลงไปอันตรวจสอบความเลิกพี่น้อง ว่าเลิกหรือบ่เลิกว่าซั่น บ่ว่าติบ่เห็นหัว <laughs> เด็กๆหยุดเลย มันเลิกมันเลิก ปะ สับนี่กับพ่อแหละ ใส่น้องขอดมาเบิ่งดู ปลาหิวจนแขนกงเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แล้วหวกกบแล้วก็แล้วหวกน้อยเนาะพี่น้องเนาะแมงเหมียวก็มี เหนียวเหนียว <laughs> เหนียวแมงข้าวสารพี่น้องเอ้ย ไป อุตส่าห์ว่าบ่ได้ย่างมาได้นี่พี่น้อง ขี่เราอีแท็กพุ่นน่ะลงมา <laughs> น้องดำไปไป มามามา ปลาซิวลายเนาะ น้องดำขึ้นมาไปไป ขึ้นมาขึ้นมา ใส่ผักกระแยงนะ
ว่าเมียน้อย
ผักกระแยงลายอะไร ป้าพี่น้อง ลายอะไรพี่น้องเลย
เมียน้อย
เห็นกระเจ้าขายในตลาดนะน้อยเดียว ทั้งแท้ผักกระแยงบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
เมียใหญ่นี่ธรรมดาเนี่ย
บ้านนี้ก็สิได้กลับเมื่อแล้วแหละพี่น้อง
แค่เดียว
จะล่องมึงแล้ววันเลิก
เก็บอันนี้เฮ้ย
เอ๊ะเขาจะเก็บอีกลองไปเก็บอัน
ทดลองมึงแล้ววันเลิกจริงๆ
อยู่นั่นนี่
หอมเลยเนาะ
เลิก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 
เลิกจริงๆ
ไปกินเกี๊ยงหน่อไม้
เหนื่อยเลย
เรียกตำม่วงเนาะ
<laughs> ตามหมักม่วงใส่ก็ได้พอมันเนี่ยมันหอม ปี๊น้องตาลเผื่อเอาไปดมใส่ดัง
งูมา
<laughs>
เหนื่อยเหนื่อยปะลุง
มันมานพี่น้องเอ้ยมานแต่น้องเทิงนี่พี่น้อง
น้อง อยู่ตอน
จุดต่อเพิ่นจุดต่อเพิ่นดู
โอ้โหพี่อยากดูอะไร ถ่ายมาหน่อยหนึ่งลูกเกี่ยว
ต้นมะม่วงก็ใหญ่เลยเนาะพี่กายยังน้อยๆนะ ต้นมะม่วงซอได้นี่เนาะ
มะม่วงไง
มองปุ่มบ่
มะม่วงไง มะม่วงปุ้มเจ๊หนวดเอามาปลูก
เออ
แล้วมาถิ่มใส่2-3 มือป่งกับบ่ใหญ่
อืม เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอแพ้ส้ม
ซ่องน้องดำเด้อพี่น้อง
น้ำดำเนี่ยนะปลุงขอบคุณลงหนาไปแล้วสบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายปลุง
เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง
รู้สึกว่า
ว้าว
ท้องฟ้าน่าอยู่ น่าดูจังเลย
สวยงามเหลือเกิน ลาย สบายดีจ้า